สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมากับโอ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้ ก็หายกันไปเกือบเดือนเลยเนาะหลังจากคลิป iPhone 12 Pro Max เนาะโอ๊กก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีวันนี้ได้ของขวัญจากสามีมานะคะเป็นของขวัญที่โอ๊คคิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจมันเนาะสามีสั่งมาเซอร์ไพรส์คือแบบ ตื่นเต้นและดีใจมากต้องดีใจแหละสามีทำเซอร์ไพรส์ทั้งทีนะคะโอเควันนี้นะคะโอ๊คจะมาแกะกล่องนะคะ เซอร์ไพรส์ที่สามีทำ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะคือโอ๊คก็ลงไปเอาของที่ receiving ของอพาร์ตเมนต์เนาะแล้วก็สามีให้โอ๊คแกะเลยนะคะสิ่งที่โอ๊คได้มาก็คือทุกคนสิ่งนี้นี่เอง <laughs> โอ๊คตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าทุกคนจะตื่นเต้นกับโอ๊คไหมเนาะ ทุกคนโอ๊คได้ของขวัญเป็นรองเท้า Hermes เป็น Oran Sandal นะคะตัวที่ทุกคนนะรู้จักอยู่แล้วคือมันฮอตมันฮิตมากและสีก็ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องคิดเยอะนะคะสี basic พื้นฐานที่สามีคิดว่าโอ๊คต้องชอบแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะแล้วมันก็เป็นสีคลาสสิก ประเด็นที่นางซื้อให้อ่ะก็คือโอ๊คบ่นมานานมากว่าโอ๊คอยากได้รองเท้าใส่เล่นนอกบ้านที่แบบที่มันไม่ใช่รองเท้าแบบคัชชูมันไม่ใช่รองเท้าแบบส้นสูงมันไม่ใช่รองเท้าผ้าใบมันไม่ใช่เอสเปรดิวที่เรามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังไม่มีรองเท้าแบบเป็นรองเท้าแตะที่เป็นรองเท้าแตะดีๆโอ๊คก็เลยบอกนางว่าเนี่ยวันครบรอบแต่งงานอ่ะฉันขอคู่นี้แล้วกันนะนางก็เลยจัดมาให้ค่ะทุกคน โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะ เวลาเขาส่งไปรษณีย์นะคะทุกคนมันจะมาในกล่องแบบนี้นะคะก็จะส่งมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็มีถุงด้านนอกที่แบบซีลอย่างดีมากนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมีคนเซ็นรับนะคะอันนี้ก็คือสั่งมาจากเว็บไซต์ของ Hermes ที่อเมริกานะคะความจริงมันก็จะเป็นถุงพลาสติกซึ่งอกทิ้งไปแล้ว <laughs> โอเคขนาดเปิดกล่องออกมานะคะมันก็จะมีตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม มันจะเขียนว่า Hermes เลยนะทุกคนนะ ขนาดกล่องด้านนอกเขาก็ยังเขียนว่า Hermes เลยทุกคนใส่ใจรายละเอียดนะคะ เป๊ะปังแล้วก็จะมีการ์ดมีใบเสร็จมี เหมือนการ์ดเล็กๆน้อยๆนะคะเราข้ามจุดนั้นกันเลยเรามาแกะดูดีกว่าว่ารองเท้าเราจะสวยไหมรองเท้าอะไรตั้งแพงขนาดนี้ จะดามก็จะมาแบบนี้นะคะทุกคนลืม present ต้นคริสต์มาสและของขวัญด้านหลังช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสโอก็ต้องตกแต่งสวยเนี่ยเปลี่ยนมุมให้เพื่อนๆบ้างไงคือแบบ เห็นแต่มุมเดิมๆมันต้องเห็นมุมใหม่ๆบ้างโอเคข้ามไปข้ามไปนี่ Hermes อยู่ตรงนี้จ้ะ แกะเลยนะทุกคนแกะเลยแล้วกันนะความจริงอะคือมันยังไม่ถึงวันครบรอบของโอ๊คกับสามีนะเว้ยแต่แบบ รีบไงคือสั่งมาก่อนแกะก่อนแล้วก็ทำ unbox ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันเดี๋ยวก็ค่อยลงรูปใหม่ โอเค แกะจ้า แกะนะจ๊ะ แกะจ้า แกะ แกะนะจ๊ะ ก็จะมีโบเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เนาะ เขียนว่า Hermes Hermes กล่องสีส้มนะคะ เหมือนกล่องรองเท้าอะเนาะ เหมือนกล่องรองเท้าทั่วไปสีส้มนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีใบเสร็จนะคะทุกคน ซึ่งมันจะต้องอยู่ในซองแต่โอ๊กดึงมันออกมาแล้ว แล้วก็มีเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ สองข้างเลยเนาะ สองข้างก็ต้องมีสองข้างแบบนี้เนาะค่ะ ใครให้มาถุงเดียวเราต้องไปทวงถุงนะทุกคน ตัวรองเท้าทุกคนมันก็จะมีกระดาษทิชชู่ยัดอยู่ตรงนี้เพื่อเก็บทรงของเขาไว้เนาะ ทุกคน นี่เลยจ้า ปกติมาก สวยแบบธรรมดา เบอร์ 36 นะคะ ไซส์รองเท้า <laughs> เบอร์โทรศัพท์ไม่มี มีแต่เบอร์รองเท้า เผื่อใครอยากซื้อให้อีกคู่หนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยคงทุกคนคงเห็นแล้วแหละ คือว่ามันเป็นแบบ เป็นรองเท้าแบบธรรมดาเนาะ ก็อย่างนี้นะคะทุกคน นี่แหละ จบแล้ว แค่นี้เลย วันนี้ก็จะมาเห่อของ เห่อรองเท้าที่ได้มาจากสามีให้ทุกคนดู <laughs> หวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบวิดีโอของโอ๊กนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Oki Lively ของโอ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้โอ๊กทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปโอ๊กจะมารีวิวอะไร ต้องกดติดตามไว้ แล้วก็ โอ๊กกะว่าโอ๊กจะทำวิดีโอวันครบรอบแต่งงานกับสามี แล้วก็วันคริสต์มาส ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มา love you นะ ลืม ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปของโอ๊คคลิปที่แล้ว คลิป iPhone 12 Pro Max จนถึง 11K 11,000 คนดูเข้ามาได้ยังไง <laughs> คลิปกากมาก แต่ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนรักรักมากๆ บาย